สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี พิเศษนะครับผมก่อนนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษอีกแล้วนะครับก็นะครับทุกคนสำหรับห่างหายกับ อี พี พิเศษไปนานตอนนี้ก็มีมาใหม่อีกแล้วนะครับไม่ใช่รายการใหม่นะของใหม่มาอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหสงสารเงินในกระเป๋ามากเลยนะครับตอนนี้ก็คือนะครับในตอนนี้ก็ Free Fire ของเราก็ได้อัปเดตของใหม่มาอีกแล้วก็ไม่เชิงว่าของใหม่หรอกนะครับทุกคนก็เป็นของเก่านั่นแหละนะครับก็เอามา rerun ใหม่นั่นเองนี่เลยโอ้โหไม่ใช่ rerun ดิ resale นะฮะโอ้โหจะรั่วนะฮะก็นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดหนูน้อยหมวกแดงใช่ไหมเออนะครับผมใช่อันนี้โอ้โหชุดนี้นานมากเลยนะครับทุกคนพูดได้คำเดียวว่าเป็นชุดในตำนานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็คือนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มชุดนี้กันและก็จะมีหลายอย่างเลยนะทุกคนอันนี้ก็มีชุดใหม่มานะชุดเก่านั่นแหละเออนะครับผมชุดเก่าไม่ใช่ชุดใหม่นะชุดเก่ามาอีกแล้วอันนี้ก็ชุดเก่าโอ้โหอันนี้ก็ของเก่าสงสัยฮะตอนนี้คิดไรไม่ออกคิดได้อย่างเดียว resale นะฮะทุกคนเออโหจะรั่วเลย Free Fire นี่โอ้โหดูดูมันทำดูมันทำอันนี้คือแบบว่ามาหมดแล้วนะไม่มีของใหม่มาเลยมีแต่ของเก่ามาโอเคไม่เป็นไรทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าก็อันนี้สุ่มครั้งแรกเจ็ดสิบห้าเพชรอาจัดไปอาป้างเขาให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เชี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยกูจะดวงดีแบบนี้อีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันได้แบบเป็นแพ็คเลยว่ะได้ทีเดียวสองชุดเลยว่ะเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยเวอร์ฮะทุกคนบอกได้คำเดียวว่าโคตรเวอร์โอเคไปกันต่อโอ้โหรอบนี้ไม่ได้แฮะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราได้มาแล้วนะอือหือคือผมอยากได้แค่ชุดนี้ชุดเดียวเว้ยโอเคไปไปกันต่อป้างเขาให้ป้างเขาให้ป้างเขาให้อัปปะจะเฮ้ยเฮ้ยยังไงโอ้โหเอาจัดจัดไปอัปปะจะเฮ้ยอัปปะจะเฮ้ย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 เอาวะมันมาเว้ยเฮ้ยหุ้ยคาตานะโอ้โหกูมีแล้วโอ้โหจะรู้ว่าอาจารย์ไปอาจารย์ไปโอ้โหมันเริ่มเกลือแล้วนะเนี่ยพูดจริงมันเริ่มเกลือแล้วนะครับตอนเนี้ยเฮ้ยท้อวะอาจารย์ไปอีกสักสองสามพันเพชรอาจารย์ไปอาปะจะอาจารย์ยะเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ยงงวะโอ้โหได้แต่เหรียญอาจารย์ไปอาปะจะปะจะยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาวะสีฟ้าแน่ชุดสีฟ้า โอ้โหอ่ะจัดไปอีกหกร้อยเพชรเฮ้ย ยังไง อุ้ยเดี๋ยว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 ของเทว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือแบบว่ามันมารัวๆเลยนะครับทุกคนตอนเนี้ย เดี๋ยวก้อนเดี๋ยวก้อนเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะจัดไป อ่ะจัดไป อย่า แม่งเกลือแล้วว่ะโอเคไปแลกเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราแลกอันนี้เลยแล้วกันนะครับจัดไป ชุดผู้ชายนะฮะ โอเค แล้วก็ชุดหมาป่าอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะอันแรกไปเลย โอเคแล้วก็แลกชุดผู้หญิงอีกหนึ่งชุดได้นะครับนี่ จัดไป เหลือชุดเดียวนะตอนนี้เหลือชุดเดียว ให้ยา เอาไงดีชุดเดียว อ่ะจัดไป อ่ะปะจะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรมา อะไรโอ้โหแม่งกูไม่น่าแลกเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอ้เชี่ยทีเดียวสามชุดรู้งี้ผมไม่แลกนะครับทุกคน โอ้โหอาจัดไป อย่า อย่า อย่าเอาเอาเกมหมุนเกมหมุนโอ้โห
Nope.
กูกำลังสุ่มเพลินๆเลยอาจัดไป อย่า ได้ยังอ๋อได้แล้วนะครับทุกคนโอเค แม่งเกลือชิบหาย เฮ้ยมันเกลือปะวะ ห้าพัน เพชรนะครับทุกคน ห้าพัน เพชรได้ครบทุกชุดมันเกลือไหมอะเฮ้ยคุ้มดิเออคุ้มนะได้ครบทุกชุดเลยอะ ห้าพัน เพชรคุ้มคุ้มโอ้ยคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรให้ผมสุ่มแล้วนะฮะ ไอ้ปืนอันนี้ผมก็ไม่เอานะพอดีผมมีอยู่ในคลังแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมมั่นใจเลยได้ถาวรแน่นอนมีตั้งแปดสิบกว่ากล่องนะครับทุกคน โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรให้สุ่มแล้วนะ อี พี นี้อันนี้ก็อ่ามีอยู่แล้วเห็นไหมมันมีอยู่แล้วเว้ยก็เลยไม่สุ่มนะครับอันนี้ก็เอ่อปืนสงกรานต์ใช่ไหม อันนี้ก็มีอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้อ่ะกูสุ่มไปก่อนละกัน จัดไป โอเค อ่ะสุ่มไปก่อนละกันนะครับอ่ะปะจ้าเฮ้ยรัวๆอ่ะรัวๆรัวๆอย่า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 ได้อะไรอ่ะ
Wow.
อ๋อได้ท่าเปิดตัวใช่ไหม เออว่ะได้ท่าเปิดตัวนะฮะโอเคแล้วก็ skin ปืนจัดไปหมดตู้ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ถึงเอ้ยเดี๋ยวนะ ประมาณ เจ็ดพัน เพชรนะทุกคนประมาณ เจ็ดพัน เพชรแต่ผมได้ทุกอย่างเลยอะ เจ็ดพัน เพชรผมได้ของใหม่ทุกอย่างเลยเชี่ยโคตรคุ้มไปทุกคนเดี๋ยวเราใส่ชุดนี้ไปเล่นกันหน่อยละกันนะครับผม โอ้โหแม่ชุดเก่าแต่ไฟแรงเฟอร์นะฮะแล้วก็อันนี้ถ้าเปิดตัวอาศัยไป โอเคประมาณนี้นะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราใส่ลงไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมโอ้โหแม่ เกลือจริงๆนะเฮ้ยไม่ไม่เกลือดิเออคุ้มนะต้องพูดว่าคุ้มจริงๆนะ อี พี นี้ก็คือประมาณ เจ็ดพัน เพชรนะครับผมก็ได้ทุกอย่างในเกมพูดง่ายๆเลยว่าโคตรคุ้มนะทุกคนโอ้โห เจ็ดพัน เพชรได้ของใหม่ทุกอย่างในเกมกันเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนโอเคไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเรานะครับผมใส่ชุดนี้ไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลยครับทุกคน let's go ฮัลโหลทุกคนตอนนี้พี่ท็อปนะครับก็มาอยู่ในเกมแล้วซื้อปืนก่อนซื้อปืนก่อน ไปครับผมไปเซิงหัวฝั่งนู้นกันแล้วคือผมก็คาใจไอ้ชุดนี้อยู่นะแม่งเอ้ย จี เอ็ม Free Fire ของเรานี่คิดไรไม่ออกนะ คิดถึงเรื่อง resale ไว้ก่อนละกัน ปักธงแอคไปหนึ่งดอกเฟียวๆเฮ้ยเฮ้ยมันไปฝั่งนู้นเว้ยเฮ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 ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมต้องมาดัก เจ็บนะน้องเจ็บนะน้อง เฮ้ย โอ้โหไอชิบหายแม่งอยู่ตรงนี้ กูจะรั่วกับมัน นี่ไงผมบอกแล้วไอชุดเนี้ยบอกเลยมันกากเว้ยและแถมแบบมันยังทำให้แบบว่าฝีมือผมกากลงด้วยเว้ย เครียดนะนี่เครียดนะนี่ ยังไงน้องสาวจัดมันดิจัดมันดิจัดมันอย่า อย่าหลังน้องน้องสาวด้านหลังน้อง ยังไงยังไง ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวะเฮ้ยมาวะอย่าเฮ้ยสวยงาม เฮ้ยมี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  ตัวสุดท้ายครับน้องเยสเอาว่ะถ้าจบว่ะถ้าจบว่ะ โคตรเท่ ด้านหลังครับน้องด้านหลังครับน้อง สวยงาม สวยงาม
Nope.
เฮ้ยมีอีกมีอีกเพื่อนด้านหลัง เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย โอ้โหแม่งรอเก็บสี่เลยไอชิบหาย โอเคไปเอาใหม่ทุกคนเดี๋ยวผมจะอัปเกรดฝีมือก่อนละกันเออขออนุญาตอัปเกรดฝีมือก่อนนะ ไปทุกคน เราไปเซิงไอ้พวกบ้านนั่นกันต่อมันทำให้ผมดูแย่เว้ยมันทำให้ผมดูแย่ ผมต้องการไม่ใช่ดิผมต้องกำจัดมันเว้ยพวกเนี้ย ไม่ไหวแล้วผมรับไม่ได้อย่างแรง แม่ไอเรานี่ก็แบบว่า อุตส่าห์แบบ มาจะโชว์ตึงอะไรเงี้ย แม่งเอ้ยกูโชว์ไก่เฉยไอชิบหายไปทุกคนเราไปแบกเพื่อนกันดีกว่า let's go let's go let's go จะเอตัวเองจะเอหวัสดีจ้า เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอ หัวโยกหนึ่ง หัวโยกหนึ่งครับน้อง เฮ้ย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 หนุ่ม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  ไปทุกคนไปเซิร์งกันต่อไปเซิร์งกันต่อ เฮ้ยนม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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเฮ้ย หัวโยก จัดไป จัดไป บอกเลยไปหวันครับผม เล่นกับผมนี่ก็ไปหวันทุกตัวนะฮะขออนุญาตยืนพันยาเงียบๆก่อนละกัน ตอนนี้หัวโยกไปสองตัวแล้วนะ เหลืออีกสองตัว ไป ไปกันทุกคน let's go เก็บคงเก็บของนิดหน่อย ไปฟาร์ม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 เฮ้ยทำไมของมันเยอะจังวะเอาเก็บของไม่ได้เฉยอะไรกันครับเนี่ย ไป let's go วิ่ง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  วิ่งไป เฮ้ยเบอร์ตี้ เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว หัวโยกครับผม ของแท้แล้วก็ปักธงใส่ด้วย ผมบอกแล้วผมจะแบกเพื่อนให้จงได้เว้ย ไอ้พวกนั้นทำให้ผมดูแย่ผมต้องไปเก็บมัน ผมต้องจัดการมันผมรับไม่ได้อย่างแรงซื้อเข็มชุบก่อนแล้วกันไป เพื่อน เดี๋ยวเราเป็นเอ่อองครักษ์คุ้มครองพวกแกเองไป let's go แหมปืนก็เหลือง เฮ้ยเดี๋ยวนะผมคิดคำคมไม่ออกว่ะช่างแม่งไป let's go ปืนก็เหลืองไม่เหลืองได้ไง นี่แหละคำคมของชายใจเกเร ไปอาจารย์เอ๋ตัวเอง ไปทุกคน let's go let's go เอาไปเจอเฮ้ย เฮ้ยเจ็บนะนั่นเจ็บนะนั่นเจ็บนะนั่น เฮ้ยเจ็บนะน้องไม่ร้องนะจ๊ะ หวัดดีจ้า เฮ้ยตัวเองเอาไปจ้าเฮ้ย เฮ้ยเออเอาจ้าเอาไปจ้าเฮ้ย ดาวนะครับน้อง หัวโยกครับน้อง พันยาก่อนผมพันยาก่อนครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวโยกครับน้อง มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมจ๊ะ เฮ้ยเพื่อนจัดมันเพื่อน เฮ้ยมันอยู่ด้านหลังเพื่อนมันอยู่ด้านหลังเพื่อน ผมมาแล้ว หัวโยกครับน้อง เก็บสี่ตึงๆหรือเปล่าใช่ไหม ผมเก็บสี่ป่ะ ไม่น่าใช่นะครับน่าจะเก็บสามนะครับ ของแท้อยู่แล้วบอกแล้วผมจะแบกเพื่อนในทีมให้จงได้เว้ย ไปไปกันต่อเฮ้ยกล่องปริศนาคืออะไรอ่ะเฮ้ยกระทะ ของแท้ ไปไปไปนี่กระทะกันตูดนะกันตูดจันดีเฮ้ยทำไมชุดผมมันเหลืองหมดเลยวะ เฮ้ย โอ้โหสายเหลืองของแท้กูนี่ไอชิบหาย ช่างมันไม่เป็นไรนี่แหละวิถีของชายใจเกเรนะฮะ ไป let's go let's go ใจเอ๋ตัวเองหวัดดีหวัดดีจ้าเฮ้ยผมเห็นมันแล้ว ผมเจอมันหนึ่งตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอดับเอดับวะเอดับวะเอดับวะ พันยาก่อนครับเพื่อนพันยาก่อน ตอนนี้เรายังสู้มันไม่ได้ เอช พี เราเหลือน้อยครับเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เอช พี เราเหลือน้อย เพื่อน สวยงามครับเพื่อน เขามาอยู่ด้านหลังครับเพื่อนมันอยู่ด้านหลัง ดาวครับน้อง สวัสดีครับน้อง ผมไม่มียา ผมไม่มียาไม่มีระเบิด เอาไงดี เอาไงดี ปักธงแอคไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆ เจ็บนะนั่นเจ็บนะนั่น มันจะชุบตัวเองให้ได้เว้ย ยังไงยังไงกลางวงจะชุบตัวเองอย่างนั้นเหรอ หนูรู้หรือเปล่าว่าพี่อยู่ตรงไหนเนี่ยน้องหนูรู้ไหม เอาไง กูไม่ไปตรงไหนสักที่หนึ่งอะชิบหาย วิว บอกเลยของแท้ โอ้โห แม่งเอ้ยกูตาย skill วิ่งผมมาไม่ทันว่ะช็อตเมื่อกี้ skill วิ่งมาไม่ทันน่ะดูเลือดมันดิมันไม่มียาแล้วเหมือนกันน่ะ เฮ้ย ไปทีมเอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ยรับไม่ได้อย่างแรงบอกเลยไปทุกคน ขออนุญาตซื้อปืนแบบโหดๆหน่อยแล้วกัน เอ เค ไป แล้วก็อะไรดี เอ เค แล้วก็เฮ้ย เอ เค กระบอกเดียวพอ กูไม่มีตังค์แล้วจนให้ตอนนี้ ไป let's go ไอวอลเฮ้ยไอวอลมีแล้วไปเพื่อนไปเพื่อน เอ เค หนึ่งกระบอกก็ได้อยู่บอกเลยนี่ เอ เค สมัยก่อนกับชุดนี้นี่เป็นของคู่กันนะครับเนี่ย หวัดดีจ้า เฮ้ย ไหน หวัดดีตัวเอง อาจารย์เอ๋ตัวเองเฮ้ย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 มันมีเอดับ ยังไงเอาไงจ๊ะ หัวโยก อย่าเล่นกับพี่ไอ้น้อง พี่บอกได้คำเดียวว่าอย่ามา อาจารย์เอ๋ตัวเอง นั่นแน่โดนโดนเผาฮะโดนเผาโดนน้ำแข็งเผาไปดิ อ้าวโดน ไปหวานครับน้อง ไหวไหมเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่ไหวว่ะ ยังไง ยังไง เก็บปืนก่อน เก็บปืนชาร์จก่อนนะครับ ไอวอลก็เต็มว่ะตอนเนี้ย ชิบหายแล้ว แล้วหนูจะวางไอวอลกันพี่ทำไมเนี่ยน้อง หนูจะเข้าประตูนี้เหรอจ๊ะ ไปหวันครับน้องนี่ปักธงหนึ่งที ชุบเพื่อนหน่อยละกัน บอกเลยเปิดวงชุบแต่กูยิงยับกูไม่สนอะหมดแม็กอย่างเดียว เฮ้ยวินสุดท้ายแล้วตอนนี้วินสุดท้ายแล้ว เฮ้ยตังผมเหลือตอนนี้ตังผมเหลือเยอะ ซื้อระเบิดหน่อยละกัน แล้วก็ซื้ออะไรดี กล่องปริศนาได้อะไรอะ สกาเข็มชุบชีวิตโอ้โห มันก็คุ้มอยู่หรอกนะแต่แบบว่ามันยังไงก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเพื่อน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 เนี่ยเข็มชุบเข็มชุบเฮ้ยเพื่อนเข็มชุบเข็มชุบ มีใครเอาไหมเข็มชุบนี่เข็มชุบนี่ โอ้โห ไม่มีใครสนใจเข็มชุบผมเลยวะ เอาเปล่าเอาเปล่าโผล่มาหัวโยกนะจ๊ะไอ้น้อง เอาดาวสองเลยเหรอ หวัดดีจ้าผมขออนุญาตอ้อมไปด้านล่างนะครับทุกคน นี่ต้องอ้อมด้านหลังแบบนี้เขาเรียกว่าตลบหลังนะฮะตลบหลัง ตลบหลังแบบของแท้ เอาโผล่มาก็ตายดิครับน้อง หวัดดีจ้า ไปหวานครับน้อง โอ้โหของแท้ว่ะผมนี่มันตัวแบกจริงๆว่ะทุกคน เฮ้ย ตัวตึงบอกเลยตัวตึงนี่แหละตัวตึงของแท้นะฮะโอเค วันนี้ก็ถือว่าภารกิจผมสำเร็จนะนี่ เอ็ม วี พี ซะด้วย ตึงบอกเลยตึงตึงชิบหาย ของแท้ว่ะ นี่สิบสี่คิวโอ้โห ของแท้ว่ารักน้องเมีย damage ก็ ห้าพันห้าร้อย เลยนะ เฮ้ยเกินไปเป้าตัวแบกของแท้นะครับทุกคนโอเคก็นะครับผมคลิปนี้กับชุดใหม่กับชุด resale นะที่ จี เอ็ม คิดไรไม่ออกก็เอากลับมาขายโอ้โหแม่ของแท้จริงๆเลยเกม Free Fire เป็นเกมที่ จี เอ็ม คิดไรไม่ออกเนี่ยก็สามารถนำชุดเก่าๆกลับมาขายได้เสมอนะฮะของแท้อยู่แล้วนะครับเกมของเราโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมและก็ครับสำหรับคลิปหน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว